ตอนนี้นะครับ
ขณะนี้ครับ
เวลา 02:21 นะครับ เรากำลังจะไปลาดตระเวนกันนะครับ ตามไปกับพวกเรานะครับ 529โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินตรงๆแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เดินถอยหลัง
ถอยหลัง ไป วันนี้ครับผมจะพาไปดู สะพานที่เสียงดังที่สุดในโลก สะพานโกลเด้นเกต โอ้ยอย่างมาชาติอะโต
โยคิงยำสะพานไปเขาตีน
กี่โมงแล้ววะ ตีสองเกิงครับ เจ๊โผครับ เมนตีนไหม
ลุกแล้ว
ผมใจละใจละท่านี้ใจ
นี่คือสะพานที่ดังที่สุดในโลก <laughs> จัดเลย
โอ้โหใจเย็นๆหมอหวาไปเลย
เฮ้ยเดินลงนี่เลย
ไปข้ามหมอข้ามหมอ
อะไร
ไปจะเป็นไง ไปถึงละไป
ฮะ
ถึงเวลานอนละ
กึ่งละ เวลาแห่งการรอคอย เฮ้ยบ้านไปจะเร็วนี่
โตเดินนำไปเลย มันจะต้น
ฮะ
โอ้ ลงเลยอะ เดี๋ยวนะมาถ่ายอะไรทางสุดท้าย มามามา
มีคิงมาอยู่ตั้งเพกอะ
ก็
<laughs> ก็ไปหันอย่างล่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 02:24 นะครับผม ก็คงพวกเราก็คงต้องเข้านอนกันแล้วครับ สวัสดีครับ